ฉันมาเยี่ยมป้าทั้งทีเนี่ยใจคอป้าจะให้ฉันกินผักกับน้ำพริกแบบนี้เหรอ
ฉันจะกลับละ เสียเวลาจริงๆเลย
อยู่กินข้าวกับแม่หน่อยไม่ได้เหรอ
ฉันกินอาหารที่บ้านแม่ไม่ลงหรอก ทั้งสกปรกทั้งเหม็นน่ะ
หลังคารั่วอีกแล้วเหรอเนี่ย
ป้าจ๊ะฉันมาเยี่ยมป้าจ้ะ
ไปไงมาไงเนี้ย และจะมาทำไมไม่บอกป้าก่อน
โอ้ป้าก็ฉันเนี่ยกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ป้าไง
เซอร์ไพรส์อะไร และลางานมาแบบเนี้ยเจ้านายเขาไม่ว่าเหรอ ไม่เห็นต้องลำบากอะไรอย่างนี้เลย
ลำบากอะไรกันละจ๊ะ วันเกิดป้าทั้งทีเนี่ยอย่าลืมสิป้า ป้าเองเนี่ยก็เหมือนแม่ของฉันคนหนึ่งนะ ตั้งแต่แม่ฉันเสียไปอ่ะก็มีแต่ป้านี่แหละที่คอยเลี้ยงฉันจนโตอ่ะ จะให้ฉันลืมวันเกิดป้าได้ไงจ๊ะ
งั้นก็มากินข้าวกับป้าเดี๋ยวป้าไปตักข้าวให้นะ
เดี๋ยวก่อนป้า ทำไมกับข้าวมีแค่ผักกับน้ำพริกแบบนี้
เออป้าขี้เกียจทำกับข้าวอ่ะกินแบบเนี้ยมันก็ง่ายดี
นี่ป้าจ๊ะ ป้าขี้เกียจทำหรือว่าป้าไม่มีตังค์ซื้อของดีๆกันแน่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะอาร์ตคือว่า
ไม่รู้แหละ ฉันมาเยี่ยมป้าทั้งทีเนี่ยใจคอป้าจะให้ฉันกินผักกับน้ำพริกแบบนี้เหรอ
ป้าขอโทษ
เอางี้จ้ะป้า ป้าเอาเงินนี้ไปนะไปซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่มาทำกับข้าว
แต่ว่า
ไม่ตรงไม่แตะแรงนั้นแหละป้า ฉันกลับมาเยี่ยมป้าทั้งทีเนี่ยป้าทำกับข้าวดีๆให้ฉันกินหน่อยนะ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวป้าจะรีบไปแล้วรีบกลับมานะ เอาเนื้อไก่2 โลเอาเนื้อหมูโลหนึ่ง
โหป้า วันนี้อะไรเข้าสิงเนี่ย ปกติมาร้านฉันก็ซื้อแต่ผัก คิดยังไงมาซื้อเนื้อเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อ พอดีเจ้าอาร์ตน่ะมันกลับมาเยี่ยมวันเกิดป้าน่ะก็เลยจะมาซื้อไปทำกับข้าวให้มันกิน
วันเกิดทั้งทีกลับมาแค่หลานเหรอป้า แล้วลูกตั้งสองคนไม่กลับมาบ้างเหรอป้า
ก็คงยุ่งงานอยู่นั่นแหละเองก็รีบๆช่างให้เขาสิเขาจะรีบกลับ
จ้า
อ้าว เยน้ำว้าเยแอน
เอ้าแม่
นี่ลูกสองคนกลับมาเยี่ยมแม่ในวันเกิดของแม่เหรอลูก
เยี่ยมบ้าเยี่ยมบออะไรล่ะแม่ไหนพี่อาร์ตโทรมาบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วไงพวกฉันเนี่ยก็เลยรีบบึ่งรถมาหาเนี่ย แล้วนี่อะไร นี่พี่อาร์ตพี่โกหกพวกฉันเหรอ
ฉันโกหกพวกแกเองอะ
พี่อาร์ตนี่พี่บ้าไปแล้วเหรอพี่ทำอะไรเนี่ย
ถ้าฉันไม่โกหกพวกแกเนี่ยว่าแม่ของพวกแกกำลังจะตายเนี่ย แกจะยอมกลับบ้านมาหาแม่ของพวกแกไหมล่ะ
นี่พี่อาร์ตพี่รู้ไหมว่าฉันอุตส่าห์รีบทิ้งงานมาหาเนี่ยแล้วพี่รู้ไหมว่างานมันสำคัญกับฉันมากแค่ไหน
นั่นน่ะสิ รู้ไหม ว่าเวลาแต่ละวินาทีของพวกฉันเนี่ย มันเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแหละ
แล้วไอ้งานของพวกแกเนี่ย มันสำคัญกว่าแม่ที่คลอดพวกแกออกมางั้นเหรอ คนที่ทำงานหนักเลี้ยงพวกแกมาจนโตเนี่ยไม่ใช่แม่ของพวกแกเหรอ
พอเถอะอาร์ตอย่าทะเลาะกันเลยไหนๆก็มาแล้ว นั่งพักก่อนนะลูกหิวไหมเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กิน
ไม่ต้องอ่ะฉันจะกลับละเสียเวลาจริงๆเลย
ฉันก็เหมือนกัน ที่สำคัญนะฉันกินอาหารที่บ้านแม่ไม่ลงหรอกนี่พวกแกสองคนน่ะ ไม่ได้กลิ่นเหม็นสาบบ้างเหรอว้ยทั้งสกปรกทั้งเหม็นน่ะ แบบเนี้ยใครจะอยากกลับบ้านอ่ะ
งั้นฉันกลับก่อนนะแม่ต้องไปงานวันเกิดเจ้านายอ่ะ ไปพี่แอน
วันนี้ก็วันเกิดแม่เหมือนกันนะน้ำว้า อยู่กินข้าวกับแม่หน่อยไม่ได้เหรอ
โอ๊ยไม่เอาอ่ะเสียเวลาฉันต้องรีบขับรถกลับกลัวรถติดแต่ไปงานไม่ทันถ้าเกิดฉันตกงานขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวน้ำวะ
อะไรนี่ก็อีกคนเป็นแค่คนนอกอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาจุ้นเรื่องของพวกฉันฮะ
ฉันต้องจุ้นอยู่แล้ว เพราะป้าแกเนี่ยมีบุญคุณกับฉัน พวกแกจะให้ฉันทนเห็นป้าของฉันเนี่ย โดนลูกแท้ๆแบบเนี้ย ทอดทิ้งได้ไง
ทอดทิ้งอะไร พวกฉันสองคนเนี่ยก็ต้องมีงานมีเงินที่ต้องทำไหม
ไม่ทอดทิ้งงั้นเหรอ งั้นพวกแกเนี่ย รู้ไหม ว่าบ้านของพวกแกเนี่ย ทำไมถึงเหม็นสาบแบบเนี้ย
จะไปรู้ได้ไง
นั่นไง ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ที่บ้านของพวกแกเหม็นสาบเนี่ย ก็เพราะว่าพวกแกเนี่ย ไม่เคยส่งเงินมาให้แม่เลยสักบาทไงล่ะ
เออ หลังคารั่วอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย
เรียบร้อยแล้วจ้ะป้า แต่ฉันว่านะ หลังคาบ้านป้าเนี่ยมันรั่วเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ ป้าครับ ว่าแต่ป้าได้กลิ่นอะไรตุ่ๆไหมครับมันกลิ่นยังไงไม่รู้อ่ะ ผมได้กลิ่นมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
เออสงสัยจะเป็นกลิ่นจากกระโถนนั่นแหละจ้ะ ป้าเอาไว้ถ่ายเบาอ่ะขอโทษทีนะ
แล้วทำไมป้าไม่ไปใช้ห้องน้ำล่ะครับ
เออห้องน้ำป้าท่อมันตันใช้ไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะจ้ะ
แล้วทำไมป้าไม่ซ่อม
เออคือว่าป้าไม่มีเงิน
ว่าไงนะครับ ป้ามีลูกสาวทั้งสองคนเลยนะครับ เฮ้ยอย่าบอกนะครับว่าไม่มีใครส่งเงินมาให้ป้าสักคนน่ะ
เอออย่าไปว่าพวกเขาเลย ลูกป้าน่ะเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนั่นแหละ
แกรู้ไหม ว่าแม่ของพวกแกเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ยังไง ต้องใช้กระโถนแทนห้องน้ำ ต้องนอนตากน้ำฝนเวลาที่หลังคารั่ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแม่แกไม่มีเงินซ่อม ไหนจะต้องกินข้าวกับน้ำพริกผักต้มทุกๆวันน่ะ เพราะแม่แกไม่มีเงินซื้อ ในขณะที่พวกแกเนี่ย กินหรูอยู่สบาย ใช้เงินฟุ่มเฟือย พวกแกเคยโทรมาถามแม่พวกแกบ้างไหม ว่าแกกินอยู่ยังไง ใช้ชีวิตยังไง นี่น้ำวะ และรถที่แกกำลังขับเนี่ย แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าใครเป็นคนออกให้แก แม่แกเนี่ย ขายที่นาที่มี เพื่อออกรถคันนี้ให้แก
โหแม่ แม่ซื้อรถให้ฉันเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วลูก ก็น้ำหวาบอกแม่เองว่าอุตส่าห์ได้งานดีๆถ้าไม่มีรถขับก็อายคนอื่นเขาแย่เลยแม่ก็เลยไปขายที่นาเอามาซื้อรถให้ลูกไง
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะหนูรักแม่ที่สุดเลยอะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
แม่ของพวกแกเนี่ย ยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความสุข แต่ความสุขของแม่คืออะไรรู้ไหม คือการได้อยู่กับลูกในวันสำคัญแต่พวกแกเนี่ยกลับให้ท่านไม่ได้ พวกแกคิดเอาแล้วกันนะ ว่าพวกแกสองคนเนี่ยเป็นลูกภาษาเลย
แม่จ๊ะ ฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่รู้เลยอะว่าแม่ต้องลำบากขนาดเนี้ย ฉันขอโทษจริงๆนะจ๊ะแม่
แม่คะ เงินเนี่ย หนูให้แม่นะ หนูขอโทษที่หนูไม่ค่อยส่งเงินให้แม่เลย แม่เก็บไว้นะ
เงินทองน่ะมันไม่สำคัญสำหรับแม่หรอกนะ สิ่งที่สำคัญน่ะ ขอให้แม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกอย่างน้อย สักปีละครั้งก็ยังดี
โหแม่ ฉันมัวแต่เห็นงานสำคัญน่ะจนลืมไปว่ามีแม่คอยอยู่ที่บ้าน แม่คะ ต่อไปหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ฉันก็เหมือนกันนะแม่ฉันขอโทษ
แม่คะ ต่อไปเนี้ยแม่มาอยู่กับหนูนะคะ แม่จะได้ไม่ต้องลำบาก เดี๋ยวหนูเนี่ย จะเป็นคนดูแลแม่เองค่ะ
จริงเหรอน้ำว้าน้ำว้าจะให้แม่ไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอ
จริงจ้ะ
จริงจ้ะแม่ แม่ไปอยู่ใกล้ๆกับพวกฉันนะจ๊ะฉันจะได้ไปเยี่ยมแม่บ่อยๆไง
น้ำว้าแอน ขอบใจมากนะลูก
พี่อาร์ต ฉันต้องขอบคุณพี่มากเหมือนกันนะที่คอยเตือนสติพวกฉันน่ะ พวกฉันเป็นลูกแท้ๆยังดูแลแม่ไม่ดีเท่าพี่เลย น่าอายจังเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก คนเราลงผิดกันได้ แต่อย่าทำแบบเดิมกับแม่ก็พอละ พวกแกยังโชคดีนะ ที่ยังมีแม่ให้ดูแล แต่ฉันสิ อยากดูแลแม่แทบตาย แต่ไม่มีโอกาส ตอนนี้ท่านยังอยู่เนี่ย ก็จงดูแลท่านให้ดีที่สุด
ขอบใจมากนะอาร์ต
ไม่เป็นไรจ้ะป้า ฉันบอกป้าแล้วไงจ๊ะ ว่าป้าเนี่ย ก็เหมือนแม่คนคนหนึ่งของฉัน